มาครับมาเบิ่งบาบาดหาปลากัดเอ้าได้แล้วบ่
ไปแล้ว
เส
ดิ
โอ
มัน้สิเต้นมันสิเต้น ขึ้นมาเอาจนได้อะ โอ้โอ้ ลงขวดลงขวด
คนแล้ว
ดี
สองตัวโอ้ยเขียวต่างกันดี
น้องก็เขียวขึ้นนึกอ ไงผม
โอ้ มาสิดเบ็ดจั่งใดวะ
พี่หาเอาได้นี่ ไม่ได้
ตัวนี้มึงได้อยู่ไสซั้น
ฮะ อะไร
ตัวแรก
ผมชื่ออะไรวะ
ซื้อหุ่นบ่
ข้างข้างนี่เหรอ
เออสิแม่นล่ะกูกอบได้แต่ตัวแม่มึงหนึ่งนี่
เป็นบวกนิดหน่อยเองดิ
ไปครับเดี๋ยวลอง หาเบิ่งปลากัด ทีมเบ็ดไว้นี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาฟอร์ดกันครับ หาปลากัดไปกัดกันเรียนบาทนี่ เบิดเวียกอีหลีวะ อ๋อบอกนั้นเฮ็ดอิหยังกัน เห็นแล้วครับฟอร์ดหนึ่งครับ หืมเหยียบไล่ขึ้นมาทางหน้าพี่นะ
มาแล้ว เดี๋ยวน้องบัดนี้เนาะ แห้งหาตัวกัน นี่ใครวะนี่เนี่ย บอกแล้วเนี่ย ปลาแห้งผมต้องมีกระจาดไหม อุ้ยบ่ได้ช่วย
จับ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  จับ เบิ่งเซียนเขาสิท้าให้เบิ่ง
เฮ้ย
อื้อหือ
ใส่ใส่เบิ่งดู
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคือเด้อฟังกันมาด้วย
<laughs>
ยะ
นี่ครับ
ยะ
โอ้เขียวเขียว
เขียวปื้อเลย
โอ้
ถ้าตูมันใหญ่ปะ
อืม
หาไปขายหาไปขาย
<laughs> เบิดเวียกแล้วพากูหาปลากัด สี่ตัวแล้วครับ
นี่เสือเนาะ
สามตัวสี่ตัวแล้วครับ
ที่ตัวละเอา
<laughs>
มันต้องมีอีกละอยู่นี่ โอ้ยนี่อีปิ่งจับปิ่งด้วย นี่นี่ฟอร์ดหนึ่ง
เจ๊
นี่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 
กรอบกรอบ
นี่ฟอร์ดอันนั้นด้วยเว้ย เพิ่งก่อน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เอา ถือได้ไทยไปอยู่เด้
เห็นปะ
โอ้รุ่นนี้มันฟอร์ดปลาขี้เดือดวะนี่
มันเนี่ยมันเนี่ย กว่าเพิ่งก่อน มันฟอร์ดไปกี่เดือนละ ลาเดี๋ยวมีประกาศอ่ะ
โอ้
แต่ว่ากัดเลียนออกมาดิ นี่วะ
โอ้ตัวกูกรอบฟอร์ดปลาขี้เดือดห้านี่
โอ้มีกระจานนี่ยำเอายำเอาด้วยนี่ หาต่อไปได้บ่
หามึงตาดี
เอาพี่
ฮะ
เมื่อตาดี
แจมแจม
พี่หาอย่างเดียวหรอกกู ดูตะปีแล้ววะ ดิ
กรอบเลย
ไม่ดูดิ
กรอบแล้วก็ตีนย่ำย่ำเข้าไปหามัน เออ เข้าปะ
จะประกันเมีย
เฮ้ยมันต้องมีตัวผู้
อืมตัวเมียฟอร์ดดีแล้วเมื่อกี้
มีกระจาดเนาะ
นำแหลกเอเลี่แล้วมีกระจาดที่นี่ โอ้มันเลยว่ะฮะ ย่านปีนไปย่าน เหยียบลงเรื่องมันสิเห็นได้วิธีใดอ๋อ
เอาบ่
นี่เหรอน้ำมันลึกแล้วมัน
บ่มีดอกต้องยืนเตือน โอ้ อึดเวียกอีหลีมึงนี่ บ่ได้ปักบ่ได้แนวหนึ่งหาแนวหนึ่งเว้ย
ต้องได้
ครับเดี๋ยวผมหาซอยบ่าวบ่าวปาดก่อน ครับผมตอนนี้ก็เห็นอีกฟอร์ดหนึ่งนะครับ เอ้ย
อยู่พอที่ว่า อยู่ตัวกันเลย นี่เด้
มีตัวบ่ล่ะ
ขอเบิ่งแล้วก็รู้ว่ามีบ่มี ดี เฮ้ยเขียวปื้อเลย
โอ้เขียวดีเลยวะ นั่น
ดี
โอ้เขียวเอาหญ้าติด
เขียวโอ้
โอ้หลุดหลุด
อุ้ย
โอ้
ใส่ขวดใส่ขวด เจ้าอีกฟอร์ดนึงอยู่ตีนนี่
เห็นวะ
ใช่ไหม นี่
อืมฟอร์ดนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหางอยู่นะ เห็นแต่หลังมันนี่ เห็นบ่
ชัวร์ เด้ เขาอีอะ โอ้ตัวนี้บ่
โอ้เขียว ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวน้อย
เอาคือเอา
เลี้ยงเลี้ยง อู้
ไปมก <laughs> มกปลากัด
นี่ฮะนี่ฮะ ตรงนี้วะ นี่นี่พอที่นี่
โอ้นี่นี่ฟอร์ดนึงครับห่วย กูยำอยู่นี่บ่หลายตัวแล้วบ่
จ้ะ ดิโอ้แต่ครับฟอด ออกออก ออก ทุยใช่ล่ะ เห็นแต่ฟอร์ด มันหมุนบ่มันไปข้างหลังบ่ มันอยู่ไกลกันไหม
ทีเดียว
ลงมานี่ล่ะ แม่น <laughs> บ่มี
โอ้มันปลานั่นเนาะมันบ่ได้เป็นบวกคือจั่ง
บ่มันเป็นปลาเลือดนี่นี่นี่ลง นี่ล่ะ บ่มี
ไม่มีว่ะ โอ้
ให้ยังมุมไปเขียนบ่
ฮึ โอ้ขี้กระเดียนบ่อึด
กูลงทุนผิดที่แน่
ลงทุนดีๆวะ นี่ปะ
เป็น เครื่อง
เดี๋ยวผมหาซอยบ่าวบาทก่อนครับ กล้องมันกลมบ่ได้